โดยปกติ ประเทศ หมู่บ้านคามนิคม ที่อยู่ใกล้กับ ฤาษีชีไพร สมณะพระพราหมณ์ทั้งหลาย นักบวชไม่ว่าจะลัทธิใดศาสนาใด จะมีความ เหมือนกัน คือการ ขอเขากิน เป็นการลดทิฏฐิมานะ มิใช่หมายความว่า ขี้เกียจ หรือ ไม่มีมือขา หากิน ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย จะอยู่ที่เจริญรุ่งเรืองอย่างไร จะเคยมีฐานะร่ำรวยปานใดก็ตามแต่ เมื่อมาใช้ชีวิตเป็นสมณะแล้ว ต้องขอเขากิน เพื่อลดทิฏฐิมานะ ว่าตัวเอง มีหน้ามีตา มีชาติตระกูล ไอ้ความคิดชนิดนั้นจะหายไปตัวเมื่อให้เห็นว่า เห็นไหม เรากำลังขอเขากินอยู่นะ จะเย่อจะหยิ่งจะจองหองไม่ได้ แม้ชีวิตเรายังต้องพึ่งผู้อื่น เป็นอยู่นะ นี่แหละมันจะไปตัดไอ้ตัวเย่อหยิ่งจองหอง มานะ ถือตนหลงตัว ถ้าใครอยากจะเป็นสมณะเป็นนักบวชต้องทำเช่นนี้ได้ ท่านจึงว่าให้บิณฑบาตเลี้ยงชีพ ไม่หุงกินเองไม่ซื้อกินเอง เป็นกุศโลบาย ที่จะใช้ตัดทิฏฐิมานะ หลงตน ลืมตัว ฉะนั้นเราได้ใส่บาตร เราได้ให้ กับคนที่คิดเช่นนี้ กับสมณะ ทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่บนโลกนี้ จึงถือว่าเป็นการได้ให้ กับผู้ที่มีความบริสุทธิ์ในจิตในใจ ที่มารับของเราไป ผลแห่งการให้ของเรา ก็จะมีผลมาก เป็นงั้น ก็เลย มีการเดินหนทางนะเช้ามาก็ออกเดินนะ ให้โอกาสนะที่จะไป บิณฑบาตเนี่ย ได้ภายใน ช่วงเช้า ก็คือตั้งแต่พระอาทิตย์อุทัย แสงเงินเริ่มขึ้น ปรากฏเป็นแสงทองแล้วก็ได้ละ จนกระทั่งถึงพระอาทิตย์ ตรงศีรษะเนี่ย เป็นโอกาสอยู่ใน การบิณฑบาต การขอ ถ้าเลยจากนั้นไปหมดละ มื้อเย็น <laughs> มื้อเย็นนี่ไม่ได้ละ จะได้คือมื้อเช้า วันหนึ่งมีสองมื้อ มื้อเช้าคือตั้งแต่อาทิตย์อุทัยจนถึงเที่ยง มื้อเย็นคือตั้งแต่ บ่ายจนถึง ยามค่ำคืนจนกว่าอุทัย วันใหม่จะมา ก็เลยว่าภายใน24ชั่วโมงนี้ ให้กินอยู่ในช่วง6ชั่วโมง เอาเลยจะกินกี่เที่ยวเชิญ จะกินกี่หน เชิญ แต่ภายใน6ชั่วโมงนี้นะ ภายใน6ชั่วโมงเกินจากนี้หยุด อีก18ชั่วโมง ท้องว่าง ฤาษีท้องพร่อง <laughs> จะทำให้มีความคล่องแคล่วปัญญาดี ไม่อึดอัด ไม่มัวกังวลแต่เรื่องกิน มันมีประโยชน์คืออย่างนั้น นะแล้วทำไมพวกนี้ กระเพาะลำไส้ไม่เหมือนคนอื่นหรือไง ทำไมเกินจากนั้นกินไม่ได้เหรอ ท่านได้ ไม่รู้ล่ะ ว่าใครเป็นคนบัญญัติมาตั้งแต่แรก แล้วก็ถ้าว่าจะเป็นฤาษีชีไพรทุกยุคทุกสมัยจะเป็นอย่างนี้ จะไม่มีอันไหนๆก็กินวันหนึ่ง6ชั่วโมงใช่ไหมงั้นฉันขอเป็น6ชั่วโมงหลังแล้วกัน6ชั่วโมงแรกยังไม่ค่อยหิวอะไม่กินอะ ไม่มีใครบัญญัติอย่างนั้น บอกนะให้กินช่วงนี้นะช่วงเช้า แล้วก็จบ เป็นอย่างนั้น กี่ยุคกี่สมัยก็เป็นอย่างนี้ จะมาว่าโอ้งั้นหนเดียว ตอนหัวค่ำแล้วกัน ก้ำกึ่งกันระหว่างกลางวันกลางคืนมันจะได้อยู่อิ่มนานๆทนๆอย่าคิดอย่างนั้นเลย เขาคงวิจัยกันมาแล้วฤาษีแต่ยุคไหนๆอันนี้เป็นเรื่องของจักรวาลกำหนด ไม่ใช่คนมานั่งคิดเอาเองหรอก จักรวาลกำหนดมามันเป็นอย่างนี้มา แล้วจะไปหายามกินยามเย็นหรือยามค่ำคืนเฮ้ย ไม่มันไม่มี ไฟฟ้าไม่มีแสงสว่าง ก็ควรจะใช้โอกาสในการที่จะเดินไปบนถนนหนทางต่างๆเพื่อภิกขาจารนี่ ที่มันมองเห็นด้วยแสงอาทิตย์แสงธรรมชาติ แล้วคนก็จะทำมาหากินกัน ในตอนช่วง เช้า อย่างน้อยเช้าขึ้นมานี่ จะเริ่มหากินแล้วก็ไปทำงานต่างๆต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะออกหากินก็ออกช่วงนั้น เขายังไม่ไปทำงานทำการ เขาก็ต้องทำงานทำการกัน งั้นก่อนที่เขาจะไปทำงานทำการนั่นแหละเป็นช่วงที่ สมควรอยู่ ไม่เป็นการรบกวน ในการหากิน ของชาวบ้าน โอ้ก็เช้าแต่เช้าแต่มืดหิวแล้วเหรอหิวไม่หิวออกไปเพื่อได้มาเมื่อได้มาแล้วจะฉันตอนไหนก็ได้ ก่อนที่ยังไม่เที่ยง บิณฑบาตเสร็จตั้งแต่7 โมงนู้นไปฉันเอา11 โมงก็ได้ ฉันเอา10 โมงนู่นก็ได้ หรือจะไม่ฉันเลยก็ได้ก็แล้วแต่ที่ ก็แล้วแต่ มาเลือกเอาเองไอ้ตรงเนี้ยแต่การขอน่ะเป็นช่วงเช้า ภิกขาจาร ช่วงเช้า อันนี้เป็นประเพณีของคำว่า บิณฑบาต พระเดินหนนะ อาจต่อไปรับพร ในชั้นแรก หลังจากนั้นแล้ว ใครไม่รีบไม่เร่งไม่ด่วนอะไรก็ อยู่ถวาย ทาน และรับพรจากคณะสงฆ์องค์ชีหมู่ใหญ่ ร่วมกันที่ศาลา อยู่กับบุญกับกุศล ในยามเช้า ยะถาวารีวหาปุลาปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังขิปปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที่คายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง